พอผู้หวายจากบ้านน้ำกำอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมแต่วิสุทโธนาวาจังหวัดหัวเมืองจอมเกตเอกชัยศรีสวรรค์เขตโนไอ้ผู้ใหญ่ไอ้โพสีจะทำได้หรือไม่ได้พาไอ้พายกันตัวเดียวตัวเดียวมาแบบนี้ถูกใจท่านนายกดีวัฒน์เดียวิริยะบุญญาและทีมงานของท่านโดยเฉพาะท่านรองโชคดีที่มาคณะที่ดีท่านรองวัฒนศักดิ์เดียวิริยะบุญญาและก็ท่านรองเกียรติศักดิ์แก้วทองสุขพร้อมกับสมาชิกสภาเทศบาลจังหวัดนครพนมทุกท่านและหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านเอาละทีเที่ยวนี้ตีอัดตีไม่วิสุทโธวิสุทโธนาวาล่องน้ำที่สามบอกว่าตามมาอยู่เล็กน้อยถึงปานกลางแต่มาดูที่หนึ่งกับที่สองที่หนึ่งกับที่สองเอาแล้วมาถอยเทสิริพรเทสิริพรจะทำได้หรือไม่และนั่นมันจะพอผู้ไหวตีคู่กี้มาเลยนะเจ้าจะบอกให้
คู่กี้จูจีดูดีกอดคอมาล่องน้ำที่หนึ่งในน้ำเจ้าพ่อผู้ไหวผู้ไหวยังพายตามอยู่วิสุทโธนาวาร่องน้ำที่สามเหลือจากสปป.ลาวนั้นพายเป็นพระเอกเลยหนึ่งยาวสามคนเจ้าพายแรงแซงหนีอยู่จะตามมาด้วยเท สิริพรเทพสิริพรจากสปป.ลาวร่องน้ำที่สองก็ยังพายตามอยู่ยังพายตามมาแต่พี่ไม้ดูร่องน้ำที่หนึ่งนั้นไม่ใช่ไกลแล้วครับก็เป็นเจ้าพ่อผู้ไหวเจ้าพ่อผู้ไหวจากบ้านน้ำกำบ้านน้ำกำก็พายไว้ต่างคนต่างจับต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างไปว่าแล้วเจ้าพ่อผู้ไหวจะแซงได้หรือไม่จะแซงได้หรือไม่วิสุทโธนาวานั้นบอกว่านำมาแล้วเว้ยร่องน้ำที่สามตอนนี้เริ่มจะสมันเกอเสมอกันแล้วเว้ยเราตามสายตาเจ้าพ่อผู้ไหวไม่กลัวตักไม่กลัวตีไม่กลัวบารมีครับต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างจับต่างคนต่างไปกอดคอสมันเกอเสมอกันเลยจ้า
เอาละเว้ยกอดคอเสมอเสมอวิสุทโธนาวาเรือจากสวรรค์
โอ้แซง
เขตใส่กับเรือใส่กับเรือเทพสลิพรเรือจากแฝงขบวนจะเป็นแฝงขบวนหรือว่าสวรรค์เขตสวรรค์เขตแฝงขบวนเอาเลยเจ้าพ่อผู้หวานบ้านน้ำกับใต้น้ำกับบอกว่าพายขยับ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 พายมาพายเบียดเบียดตีเบียดตีเบียดตีแฝงขบวนแฝงขบวนแฝงขบวนการวัดเทพสลิพรบ้านด้านใหญ่เมืองท่าแข่งเอาเลยเรือเที่ยวนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาวิสุทโธนาวานาวาวัดจอมเกตชัยศรีขยี้แล้ว
ขยี้นะบทส่วนขยี้ล่องน้ำที่ตีในน้ำวิสุทโธนาวาวิสุทโธนาวานั้นจะพายแรงแซงหนีตามมาด้วยเทสิริพรสิริพรยังตามอยู่แต่ว่าเจ้าพ่อผู้ไหวก็ไม่รับนะพาพยาเว้ยร่องน้ำที่หนึ่งเริ่มจะกอดแล้วในน้ำเจ้าพ่อผู้ไหวเริ่มจะกอดคอแล้วเว้ยเจ้าพ่อผู้ไหวเริ่มจะกอดคอได้แล้วเริ่มจะกอดคอแล้วนะแต่วิสุทโธนาวายังหนีอยู่บอกไว้กันครับเจ้าพ่อผู้ไหวเริ่มแซงเลยผู้ไหวเริ่มจะแซงเริ่มได้เปรียบเล็กน้อยทุกไป